สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับเราอีกครั้ง
ครอบครัวติดบ่อ
ครอบครัวติดบ่อ
วันนี้ก็มาอยู่ที่
K11
โอ้โหมาวันที่ฟ้าปลอดโปร่ง
ตกตั้งแต่ตี 4
ตอนที่สี่
ไม่มาไม่ตกเห็นหน้าเจนี่น้องขำเลย <laughs> มากับฝนอีกแล้ว
ครับ ใช่ครับผม เออ พี่ ฟังฝนอีกแล้วเหรอ นะ
นะแต่ดูแล้วปลามาขึ้นเลยแต่มันจะกินหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ
ครับ ใช่ครับ
เราก็ลองมาติดตามชมกันค่ะ
ครับเราก็นี้ก็มาวันธรรมดาเนาะ
วันธรรมดาค่ะใช่เพราะช่วงนี้โควิดค่อนข้างแรง
ห่างไกลผู้คนหน่อยครับผม ใช่
เห็นเล่าว่าจะมีล็อกดาวน์นะรีบมาก่อน
เออ นะ เดี๋ยวจะไม่ได้ตก
<laughs> รีบชิงมาก่อน
เดี๋ยวจะไม่ได้ตกกันยาวๆ
ใช่ใช่เพราะว่าเราก็รอวัคซีนอยู่นะ
ครับ วัคซีนเรารออยู่นะจ๊ะเจ๊รออะไร
นะจ๊ะ นี่แขนขวา
อ่า
ชิโนแวค
อ่า
แขนซ้าย แอสตราเซเนกา
อ่า
ขาขวานี่รอโมเดอร์นา
โอ้โห
ขาซ้ายนี่ รอไฟเซอร์จองไม่เคยทัน
โอ้โห ไปเถอะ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 ป่าขึ้นดีนะ
หนึ่งลูก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวว่าติดตามผลงานแก
ต้องเล่นรีบเล่นก่อนเดี๋ยวพี่เบนอยู่เป็นทั้งขำ
มาเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีผสมเหยื่อกันครับผม ใน K11 นะก็จะเป็นขนมปังโฮลวีตปั่นแบบนี้ ครับผม ก็ดูลักษณะของขนมปังแล้วเป็นขนมปังใหม่ นี่พอขนมปังใหม่นี้เราก็ผสม ค่อนข้างที่จะง่ายเลยครับผม ก็หัวเชื้อของผมเนี่ยถ้าขนมปังขนาดนี้ก็สักถ้าเป็นขวดนี้ก็ประมาณขวดหนึ่ง ครับผมแล้วก็น้ำ หนึ่งขวดหนึ่งขวดนี้ประมาณนี้
ครึ่งลิตร
โดยประมาณครับผม
ครึ่งลิตร
แล้วก็ผสมนะครับแล้วก็ อย่างนี้เลย เหยาะ เราคลุกให้ทั่ว ใช่ K11 เราก็จะเล่นประมาณนี้ครับผม
อืม
ส่วนวิธีการตกส่วนมากก็จะเรามานี่ก็หน้าดินเนาะ
ใช่ใช่
ตะกร้อชิ่งข้างครับผม
ใช่ เดี๋ยวใครจะลองเล่นทุ่นเล่นลายก็หาเอา
ใช่ใช่ใช่
ได้หมดค่ะ
ใช่
การผูก
หมามาแล้วคุณแม่บน
บนอะไรมันวะ
โบโลน่า
สวายแน่เลย
หมาอุ้มแต่ตัวเองหมุนใหญ่เลยนะ
มาก็อุ้มถือไอ้นี่มาสวายอะ ยังไม่สู้ใช่ไหม
มาอุ้มมาอุ้ม
ตัวอะไร
สวายปะ น้อง
น้อง
หน้าดินเหรอ เอ้าอะไรวะ เข้ามาเลย เดี๋ยวก็หัวชน
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เขาไม่
ถวายก่อนเลย
สวาย
ไม่รู้อ่ะ นายกคันนี้ป่ะ
เฮ้ยแต่มันปลายงอวะเฮ้ยเบรกออกว่ะ
ถวายแหละ
อืม
ดูไว้เป็นจังหวะ
อืม
แต่ก็โอเค
อืม เอ้ยดูดิ
โอเคเอ็นจ้า
หูใหญ่
โอ้โห
อันนี้ก็โดนอยู่อะนะได้สวายมาไซส์สวยเลย แต่ใหญ่เลยอะ <laughs> แรงดีซะด้วย
ได้โอ้โห ได้เลยมาตามหาเบอร์กันต่อครับ
อ่ะไป อากาศแบบนี้นะไม่รู้ว่าวันนี้ จะจัดบึกสักกี่ตัว
อากาศเย็นมาก
ใช่เนี่ยดูดิมืดตื้อๆเลย ครึ้มตลอด ไปหากันต่อค่ะ
ครับ
มาแล้วครับเขามาแล้วครับบึกหรือเปล่า บึกหรือเปล่า
ปลาอะไรครับเนี่ย
ลูกบอกเล่นไปแล้วเมื่อกี้ มันเคี้ยวอยู่เต็มปากกินข้าวอยู่ <laughs> กินข้าวเหนียวอยู่ แอบเลยแอบเด้ แอบเด้ แอบเด้ บึกเหรอเนี่ยนะ สวายแหลมมาเชียร์
กินตื้อนะ มันนั่นนะ
สวายใหญ่สวายใหญ่ เกือบแล้วครับเกือบบึกแล้วครับ
โอ้ดูไซส์ดิ
เกือบบึกแล้วครับ
เนี่ยดูไซส์มีคนขำอ่ะ มีคนขำเล็ก
เบิกเบิกเบิก
ๆมา
บึกนะครับทุกคน บึกนะครับ
บึกของพ่อเขา
บึกครับทุกคน
ตัวโคตรใหญ่กว่าอุ้ม
ใหญ่มากเลยนะครับ
<laughs> อ่ะ เข็นไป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  โอเค เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
เหนื่อยมากเลยครับ
ปลาดีมากครับ
เหนื่อยมากครับ
ครับ ฝั่งนู้นว่าไงครับ <laughs> ยังถ่ายได้อยู่ <laughs> เจ๊
แล้วจะให้ผมพูดอะไร
เหลือเจ๊แล้วดิ
ไม่รีบไม่รีบ
อ๋อเจ๊ไม่รีบ
เจเน้นไซส์
เจ๊รอพี่นี่ไง เจ๊รอพี่แม็ก กะทิมานี่มากะทิมานี่ โอเคติดตามกันครับ บรรยากาศดีทีเดียวเชียว บรรยากาศหน้าแห้วอ่ะ ป๊าบ หนักไหม ไม่รู้
เฮ้ยวิ่งว่ะ
ไม่รู้ผมไม่ได้อัดบึกนานผมเลยไม่รู้
บึกเป็นยังไง <laughs> บึกเป็นยังไง แต่ก็มานั่งตกเล่นกันค่ะ นี่ประมาณ3
ครับ
โมงแล้วค่ะ ฟ้าค่อนข้างปิด อากาศปิด
ขมุกขมัว
แล้วก็มาตกปลาเล่นกัน
ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นน้ำ อาหารร้านกาแฟอะไรพวกนี้
ใช่ใช่
ของสวาย
ว่าไซส์ใหญ่ๆงั้นเลยนะเนี่ย ดูดิ ไซส์สวยเลยค่ะ
ใช้สิ แน่นๆเจ๊ได้ตัวแล้วครับ
อ้วนๆกันไป ทำไมเบาจังวะ
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวดูก่อนมันสวนเข้ามา
เอาอีกแล้วเหรอ
ทำไมเบา
โอ๊ยไม่ใช่แล้วค่ะ รอกูอีกแล้ว
รู้ตัดต่อเอา
โอ๊ย
เจ๊ต้องหลอกอ่ะ โหเจ๊วิ่งมาตาตั้งมากเลยนะเมื่อกี้
ดูดิ ดูดิ
อะไรวะ ก็ไปยังไง
ก็บอกโอ้โหโคตรวิ่งอ่ะ ลอกลั่นขนาดนี้ขนมปังยังเต็มปากอยู่เลยอ่ะ
สงสารน้องยัง
ขนมปังยังเต็มปากอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวยัดเข้าไปให้
อ้าวสวายลม เนื้อโดนสวายลม
ตัดไม่ได้ ไม่ได้
ครับฝนก็ครึมๆครับกะทิเลียปากรอกินไก่เลยครับพ่อ <laughs> น้องกะทิเลียแล้วครับนะ จัดไปเบาๆค่ะ ช่วงอากาศปิดด้วยนะ
ครับ
ฝนตกหนักมาหลายวันค่ะ แต่ก็
ทุกวันจริงๆ
ทุกวันจริงๆพายุเข้าเลยพายุถล่มเลยนะ ในช่วงนี้ก็ปลาอาจจะกินช้าหน่อยค่ะเพราะตามอากาศด้วยอุณหภูมิน้ำด้วยสไตล์ปลาบึกเขาเอาไปเบน
โดน
โดนเปล่าโดนเปล่า
ตัว
เอาเลยเอาเลยเลยเบนจับให้พี่เลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเกี่ยวหรือเปล่าไม่น่า
ไม่รู้ว่ะลองดูเฮ้ยไม่ใช่ว่ะคนละตัว
เอาเป็นเอาเลย
คนละตัวคนละตัว
เลยครับ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยโห สวายอะ
อุ้มไหมอุ้มเอาไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยก่อนสวายมาดูบึกต่อค่ะ อุ้มมาช้อนให้พี่เบนซ์นะลูก หรืออุ้มจะถ่าย
ก็มานั่งตกเป็นเพื่อนนะ
อันนี้เราก็เสี่ยงฝนมากนะบอกเลย
เสียงทุกแมตช์นะเจ๊
เสียงทุกแมตช์สงสารน้องมากเลยเจ๊มาทีไรฝนก็มาตั้งเขาอะอะไรนะฝนไม่ตกมาเป็นอาทิตย์เจ๊อย่างเงี้ย <laughs> น้องเบนได้แล้วค่ะ โอเคน้องเบนกับน้องอุ้ม อันนี้เราบึกค่ะอุ้ม ได้ยังลูก บึกตัวแรกของวันนี้
เป็นหวานกันไป
เลี้ยงหน่อยครับเลี้ยงหน่อยครับ กดหน้าแพอีกแล้ว <laughs> อีกแล้วครับอุ้มสวิงได้ยังลูก
ไม่เป็นไร เลี้ยงเหมือนลูกเลย
<laughs> เลี้ยงยิ่งกว่าลูกอีกค่ะ ลูกเขายังไม่เลี้ยงขนาดนี้เลยค่ะ
มือพลิกจอเปล่า แมงปอมาละ
โอ้โห
<laughs>
นางก็ดีจริงเว้ย โอ้ไม่ธรรมดา
ไซส์สวยค่ะไซส์สวยอุ้มจุ่มรอเลยลูก พอลากเข้า
โอ้โห
โหสวยอีกนิดนึงอีกนิดนึง มันติดตาเบ็ดมันติดตาเบ็ด โอ้ตัวใหญ่ อีกนิดนึง เอาอุ้มมาถ่ายมา หัวใหญ่
ใจ
มีไซส์เลยแหละ
ได้ใจครับ โอ้ย หมาได้กินหมาได้
มาได้กินไก่แล้วครับ
หมาแบบเลียปากรอแล้วอะ อ้าว
เฮ้ยแบบซ้ายปกติ
เดี๋ยวแม่หยิบเองถ่ายปะ โอเคครับปล่อยได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นค่อมๆหน่อยนะแต่ไซส์ใหญ่เลยค่ะ <laughs>
<laughs>
ไปหากันต่อ
ไม่ผิดหวัง เป็นไงบ้างเจ๊
โดนทุกคัน
<laughs>
เหลือเรา
มันลุ้นกันดีกว่าเจ๊จะแห้วหรือเปล่า
ยังไม่ดังสแก๊กเลยนะวันนี้นะ
<laughs>
อะไรเนี่ยไกลก็แล้วไกลก็แล้วนะ
แต่คนอื่ นเขาดังหมดแล้วนะอุ้มก็โดนนะ
ยังไม่โดนสักตัว สวายยังไม่กินเลย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวต้องปลดล็อกเดี๋ยวรอก่อน
อืม
กินมืด
อ้าวเหรอ เมื่อ <laughs> กี้บอกกินเย็น
ๆ <laughs> เลื่อนไปเรื่อยอะ
<laughs> ติดตามกัน ครับผม
ก็
ก็มาถึง
มืดละ
มืด <laughs> ก็มาถึงมืด
ทุ่มกว่าละ เตรียมตัวแล้วค่ะ
ครับ นะ ก็ เป็นอีกทริปหนึ่งที่สนุกนะ
สนุก
แต่ว่าอากาศมันปิดหน่อย
ฝนตกมา2 อาทิตย์ติด มีวันนี้แรกที่ไม่ตกโชคดีใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> ขับรถมานะว่าตายแล้วกูเจอพายุอีกแล้ว
นี่เป็นบ้านครับ ไม่รู้ปลาอะไร
กล้อง แต่ว่า เนี่ย
เหมือนไม่ใช่แล้วอ่ะ
หาอีกแล้วไม่เหมือนไม่ใช่
เหมือนหลุดอ่ะ
หรอ
สวนเปล่า
เฮ้ยสวนมาแม่
สบายเปล่า ไม่รู้อีกแล้ว ไม่รู้อะไรเลยตอนเนี้ย
เอ้าว่าจะถ่าย
ไม่รู้
ไป
เจ๊ปั่น
หาตัวไง
ใช่ไหม
เดี๋ยวเบรกมันไหล
กำ
ไม่รู้ตกไม่ได้
ลังปิดกล้องไง
ไม่รู้จริงๆอันไหนสวายอันไหนบึกแล้วเนี่ยจริงๆนะเนี่ย
วันนี้หลอนเลยวันนี้หลอน
ทำเป็นเล่นไป พางงอ่ะ สวายมั้ง
สบายแล้วแหละ
เนี่ย พาหลอนอ่ะ
อุ้มถือก่อน จัดไป
นะอากาศมันเย็นไง ก็อากาศมันเย็นก็บึกเขาจะกินยากหน่อย ก็เลยโดน
อย่างที่เห็น
สูงสวายกันไปวันนี้
ใส่หนักๆนะ
ก็พอได้เหนื่อยกันวันนี้
ครับผม คลิปนี้เราก็นะหอมปากหอมคอกันไปครับผมฝาก
ได้เหนื่อยได้สนุกพบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า
ใช่ ครับผมอย่าลืมนะครับเรามีหัวเชื่อครอบครัวติดบ่อวางจำหน่ายแล้วอยู่ที่บ่อ K11 ครับผม นะ
ก็มาหาซื้อกันได้ค่ะสำหรับ
ใช่ครับ
ใครที่อยากลองเทสดู
ใช่ใช่ เดี๋ยวขนาดแกลลอน
ใครสนใจหรือแกลลอนนะเดี๋ย
request กันเข้ามา
วมาทิ้งไว้ให้
เออ
ลองเอาไปลองใช้กันดู
ได้
จุใจจุใจ
ครับผม
พบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า
ไป
ใครรักเราชอบเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในทุกๆคลิปด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
หลอกเก่งอ่ะ แน่นๆแน่นๆ
ผมบอกแล้วผมยังไม่รู้เลยว่าปลาบึกหรือปลาสวาย
พอเล่นเฮ้ยมันดึงเฮ้ยมันดึงเฮ้ยมันสู้เว้ยเฮ้ยแต่เบรกมันไหลเฮ้ยพอปิดไม่ใช่แล้วแม่งเอ้ย